หยิบตัวอะไรไปเล่นดีนะ เลือกยากแฮะ ไอเราก็เลือกยากซะด้วย รู้แล้วตัวไหน ไป เอาฟิกเกอร์มาด้วย ไป ลุย ไม่ได้หยิบตั้งนานเลยตัวนี้ ไปลุยกันในเกมเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอเค เปลี่ยนด้านก่อน ทีมผมมีเฮเลน มากังก้า เอลซู ไบรอน แล้วก็ไอแวนเฮลซิงนั่นเอง วอลไฮเลย เพื่ออะไรวะ พร้อมที่จะรับชมกันหรือยังครับท่านผู้ชม พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ทำไมช้าจังวะ What, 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 what? เอลซูป่าคืออะไรนี่ เอลซูป่าคืออะไรนี่ ทีมผมเอลซูป่าครับพี่น้อง โอ้โห เอลซูป่าโคตรแรง เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มเล่นเกมแล้ว รอด้วยครับคุณแวน เดี๋ยวตามคุณไปเอง เออ ไม่ต้องตามมันก็ได้เว้ย ซัพพอร์ตไม่ต้องตามก็บ้าแล้ว เดี๋ยวเช็คที่แต่ละคนออกอะไรบ้าง โล่งโจ้ง ไอ้ตัวนี้มันมีประโยชน์แค่ฮิวนะ มันทำอะไรแทบไม่ค่อยได้เลย แต่ใช่ ประโยชน์ของมันคือฮิวไงล่ะ นั่นแหละเหตุผลที่ผมหยิบมันมา ออกไป ออกไป ไม่กันดาเมจให้นะเนี่ย บอกว่าออกไปไง นี่ก็ อื้อหือ ห้าวจัดๆ เลย แครี่ฝั่งเรา จะรอดจะร่วง น่าจะร่วงก่อนอันดับแรก มาหลายตัวเกิน สวัสดีครับ ไอเอลซู มาแทนไอแวนเลยไหม ไอแวนมันหิวเกิน มานี่มา ปี๊บ หนีตันเลย เอาเลือดไปอีก หิวครับ หิว หิวนะ หิวนะครับ ไม่ใช่หิว <laughs> ปิว <sighs> เบาจัดๆ เอาเลือดไปครับไอ เดียม สงสัยน่าจะโกรธจากตาเมื่อกี้ ฮะ น่าจะโกรธจากรอบเมื่อกี้ที่โดนคิวไปนั่นเองนะครับ ไอเวน แล้วจะมายืนที่นี่เพื่ออะไร อ๋อ โอเค ขยับแล้ว สวัสดีนะอาลี ปิ้ว ปิ้ว โอ้ย ให้ตาย เอาละ ไป สกิลต่อ ดับเบิลตันเลยเมื่อกี้ ตันอีกรอบ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า อิบอายแล้ว เอาผิดทางอีก ตายแล้วไง ปาเข้ามาเติมอย่างนี้ เราก็จะรอดอะไร เอา เอ้ย เกิดใหม่อีกแล้ว ประเด็นคือคิดไม่ออก แล้วประเด็นคือลงคลิปครั้งแรกก็หยิบไอ้ตัวนี้มาเลย <laughs> ไป ต่อดีกว่า ลินดิส แกทำอะไรใช่ไหม ฮะ ฮะ จำแกได้นะไหม โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห แกทำอะไรไอ้เวรใช่ไหม อยู่นิ่งๆ เพื่อน เอาเลือดไป อยู่นิ่งๆ สิปะโถ <sighs> ไหนดูสิมีตัวตันเยอะไหม โคตรเยอะเลย ในเมื่อเราจะมาทางไหน ไหนๆ เราก็มาฝั่งเฮเลนละ ไหนๆ เราก็หยิบเฮเลนมาแล้ว พูดผิดนี่ ไหนๆ ก็หยิบเฮเลนมาแล้วนะครับ <coughs> เอ้า ก็จะดีเลย เปลี่ยนเป็นฮิวเลยแล้วกัน ไปดูต่อ โลโลได้ยินบ่ โอเค ได้ยิน เอ๊ะ มากะกะ มากะกะ โอเค ไปละ เพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อน หิวครับหิว เฮ้ย เราไม่ช่วยเลย ครับ จุดจบของคนหิวครับ ไม่น่าหิวเลย จะร้องเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค อย่างน้อยก็ได้แอดติดนะนะ ก็ดันลืมไปไงว่าตัวเรามันไม่ได้ดาเมจอะไรแรงขนาดนั้น ใช่ มันเอาไว้ฮิวอย่างเดียว สร้างดาเมจไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย แล้วแบบนี้มันจะสู้ยังไง น่าจะเอาตัวแท้งมาดีกว่า ไม่น่าเอาตัวนี้มาเลย คลิปแรกก็อันนี้ซะละ ปังซะละ ปังพินาศเนี่ยครับ รอเลย ไอ้แวนช่วยด้วย แกเอาเรือไป ชิว ผมอยากทราบว่าทำไมคุณมากลางๆคุณไม่มาช่วยเพื่อนครับผมคุณทำอะไรอยู่ โอเค ไปเขาตีป้อมไป เลนอื่นวุ่นวายวุ่นวายเลนกลางไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่เลนล่าง เดือดต้องไม่มี อะไร อ๋อว่าอะไร กดยอมแพ้เนี่ยไม่หมดหวังแล้วตอนนี้ สู้เลยเนี่ยไม่ได้เลย ไม่รู้นี่มันเอาได้แต่เฮียวกับสตันนะที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยเอาจริง โอกาสชนะเท่ากับศูนย์แล้วมั้งนะตอนนี้8-11ขนาดนี้ อย่างน้อยก็ไม่ได้หากันมาก ตีป้อมตีป้อมเลยตีป้อมตีป้อมเลยอ้าว ทำไมแกตายเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย อิงอายละ โอ้ยรอดด้วย ไม่น่าหิวเลยไม่น่าหิวเลย เฮ้ย จะได้ช่วยด้วยไอ้แวน เยี่ยม เยี่ยมเลย ถ้าว่าไอ้แวนมาเร็วกว่านี้มันคงตายแล้วมั้งนั่นน่ะ ต้องใส่อย่างเดียวนะ ทำไมไม่เอาไอ้ตะคิวมา <coughs> เฮเด็ดไอ้สคิวหาทำเนาะโอ้ย ไอ้ตัวนี้มันเอามาทำไมก่อนไอ้ตะคิว จะอีกยาวไหมในคลิปนี้ ไม่ยาวอะไรขนาดนั้นหรอก ปิวปิว ปิว ปิวปิว ก็หวังว่าจะมีคนดูนะคลิปนี้ ถ้ามีคนดูจะทำคอนเทนต์แนวนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยแหละ ถ้ามีคนดูนะ ไป เอา นึกว่าตีคลิปนี่นะยืนอยู่เฉยๆเจอ เพื่อนเอาเลือดไปเพื่อน เลือดแบบไร้ขีดจำกัด ปิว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  ตัดตัดตัดเอาเลือดไปอีกเพื่อนเอาเลือดไปเรื่อยๆเอาเลือดไปเรื่อยๆเอาเลือดไปเรื่อยๆเลือดไร้ขีดจำกัดเลือดไร้ขีดจำกัดเลือดไร้ขีดจำ เลือดไร้ขีดจำกัด ฮ่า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  เลือดไร้ขีดจำกัด อีบายเพื่อนเพื่อนเพื่อน อีบายแล้ว เปิดโปรเลือดไร้ขีดจำกัด <laughs> ดีแล้วที่เอาไอ ของลมเป็นฮิวมาอีกอันนึง ช่วยได้เยอะเลย ช่วย carry ก่อน ปิ้วปิ้วปิ้ว ปะปิ้ว นี่เนี่ยบอง เฮ้ยอย่าดีเพื่อนอย่าดีเพื่อนอย่าดีเพื่อนอย่าดี อะไรครับเนี่ย อ้าวไบรอนหาย อ้าว damage ไม่พอตีป้อมแค่ ดูดิผมจะปาโดนไหมครับ เอามาอยู่ตรงนี้วะ สิหาย มันมาอีกแล้ว นี่ มันก็ ไอ้ใจเย็นก่อนไอ้ผมของไม่ได้ของหมดไอ้อย่าเพิ่ง เออแล้วไม่มีใครอยู่กับฉันเลย ใช่อย่างน้อยก็รอดนะ มันจะตายแล้วแต่ไม่หิวไปเลยวะ ดูดิมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าฉันไม่เอ็กซ์คิวนะฉันกดเตะมันแล้วเมื่อกี้ อะไรครับนี่ เปิดคลิปแรกมากลายเป็นคอนเทนต์แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห จิบเฮเลตมานี่โอ้โหปังจัดปังไปหนาดเลย อิงไออิงไอแอว พูดได้คำเดียวเลยครับ ตาย โอ้โห ก็ดูนี่มันคิดยังไงว่าเอลสูไปป่าเดี๋ยวมันเอาของป่าไปจริงมัน เออมาจริงหรือเปล่า เอลสูป่าหาทำจัดๆเลย ได้ คอยไล่ดูพุ่ม W อ้าว เป็นการนอกที่โคตรน่าอับอายจัดๆ เร็วๆเต้ เร็วๆเต้ เบาจังแหว เอามานะก่อน ถึงจะไม่ได้ป้อมก็ไม่เป็นไร โอ้โห ดับเบิลขนาดนี้ ไปดีกว่า แล้วทำไมอ้ายไม่ปล่อยมังกรออกมาล่ะครับ อ้ายมังกร อ้ายปล่อยมังกรออกมาดิอ้าย ปล่อยมังกรออกมาสิ จะเก็บมังกรไว้ทำอะไร ลิน ช่วยอ้ายเอลสูไว้ไม่ทัน ขอโทษเพื่อน ใช่ ใช่ มันลมที่แย่โคตรๆ เลย ไม่เอานะ ฉันไม่อยากเหลือคนเดียวนะ ไบรอนคุง เอาเลือดไป เอาฮิวไปด้วย เอาไปให้หมด เออ อย่ากลับบ้าน เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ล่าง ถอยเพื่อนถอย เต็มอยู่นะข้างล่างอะนะ เกมนี้ตามโคตรเลย ตามอยู่ 10 แต้มอะครับพี่น้อง โอ้โห เอาอะไรไปฉัน ป้อมแตกอีกแล้ว ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เออ แครี่อย่าแหลมเพื่อน โอ้ย อุตส่าห์ช่วยสุดชีวิตแล้วเนี่ย ไอ้แครี่ อย่าเพื่อน ขอละเพื่อนนาย อย่า ฮิวเลือดให้ตัวเองดีกว่า ปิ้ว อือหือ โอ้โห เอลซู เจ ถอยก่อนเจ เอ้ย ไม่ใช่เจอะ เจอะไรวะ มันชื่ออะไรนะ มากังกา เพื่อน ไม่ใช่คนเดียวด้วย เฮ้ย ลำบากลำบนละทุก เพลงมากเลยวะ เออ ให้ตายเถอะ โอ้โห สกอร์ไหลจัดๆ โอ้โห สกอร์รั่วเลยอะ แบบรั่วเลยอะ ทำอะไรแทบจะไม่ได้เลย เฮ้ย เราไปคิดยังไงจัดการป้อมคนเดียวเนี่ย ไอ้เวร What ฮะ ตีป้อมตัวเองคืออะไรอะ เอาตันไปอีกเพื่อน เอาเลือดไปอีก เย้ ต้องอย่างนี้สิ นิ้วชาหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้โห 13 นาที แต่อัดไปแล้ว 15 นาที โอ้ย 16 แล้ว โอ้ย จะบอกว่าตอนนี้นิ้วผมชาไปหมดแล้ว โอ้ย ไม่จบไม่สิ้นสักที สมุดเขียวมานะครับพี่น้อง โอ้โห เห็นแวนอยู่แล้วถอย ถอยเลย W W แวนมา ฉันไปไหนครับ อ้าย อ้ายไบรอน เอาเลือดไป เฮ้ย อ้าย อย่าหนีผมสิ อ้าย ปัดโธ่เอ้ย ช่วยเพื่อนต่อแล้ว ปล่อยแต่คลิปเพื่อที่ให้มันเด้งไปหาศัตรู โอ้โห โอ้โห ปิ้ว เอลซูถอยมา ไอ้ อ้าว ไม่โดนด้วย เยี่ยม เยี่ยม เหลือคนเดียว เยี่ยม โห นึกว่าเสียงจะไม่ตุย นึกว่าตุยทำเป็น โอ้โห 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 ฉันให้ตายจะยังดีกว่า เกิดสักทีเถอะใครก็ได้ ฉันจะตีป้อมมันจะแตก ฟึบ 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 เกิดมาเร็ว เร็ว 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 เร็วเพื่อน เฮเลนกันป้อมอยู่คนเดียว <laughs> ตลกจัด เออ เอ้ย อึบ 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 หิวสุดใจ หิวสุดใจ เอาไปอีก เฮ้ย นี่ครับ โคตรรั่ว เฮเลนคนเดียวกันป้อมได้ คุณต้องเอา MVP มาให้ผมแล้วนะ อย่าลดแม้แต่หยดเดียวเด็ดขาดเลย อ้าว ว่าวอีก เยี่ยม เฮ้ย อย่าทิ้งป้อมเพื่อน จบสักทีได้ไหม นิ้วชาไปหมดแล้ว บัดโอ้ย ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะเอาการเป็นซัพพอร์ตโนหนึ่งให้ได้ โนหนึ่งก็บ้าแล้ว 11 แอสซิสต์ ยังไม่ถึงโนหนึ่งเลยซ้ำ เฮ้อ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ เกมนี้คงจะจบด้วยการแพ้ แต่ทำไมเกมช้าจังแวะ โอ้โห นานขนาดนี้คนดูไม่เบื่อกันใช่ไหม โอ้โห ความเงียบเหงาที่ไม่มีอะไรมาช่วยอะไรเลย เงียบโคตรเลย มีแต่เสียงหดอยู่ตัวคนเดียว เอลซูเอลซูเอลซู โอ้โหเลือด เมื่อกี้หายไปเกือบหมดหลอด นาตายาโคตรแรงเลยมันออกของอะไรอะ ทำไมมันแรงยังเว้ ทั้งที่ของนั้นดูไม่ได้แรงเลยขนาดนั้น โอ้โหพลังเวทตอนนี้ของเรานะครับอยู่ที่ 1,500 เอลซูถอยไปไอ เอลซ่า ไบรอนคุง อย่าตายนะเพื่อน ไบรอนเพื่อนใจเย็นเพื่อน งั้นก็ให้เลื่อนไนท์ได้ไม่ตลอดเวลานะเพื่อน ใจ
อาบน้ำแล้วล่ะ ไป
โอเค มาต่อกันดีกว่า หิวเลือดตัวเองก่อนดีกว่า ทำไมมันไม่หิวมานะด้วย เออ โอ้ย ตั้งแต่ตอนนั้นมาฉันก็ยังไม่ตุยสักรอบเดียว การตุยอยู่ที่สีรอบเท้าเดิมเลย เอาเลือดไปอีกเพื่อนเลือดแบบไร้ขีดจำกัดฮึบฮึบ เลือดแบบไร้ขีดจำกัด ไร้ขีดจำกัดพอไหมนะครับพี่ เฮ้ยล่าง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  กำลังกลับไปเพื่อน แกดับป๊อบฉันแกไม่รอดแน่ เอาเลือดไปไบรอนคุงไบรอนคุง อีบ้าละ พี่เกิด <laughs> กว่าจะตุยเพราะครีปก่อนนั่นแหละ จากที่เริ่มชานิ้วเดียวเริ่มชา2 นิ้วแล้วตอนนี้ จบได้หรือยังเนาะโอ้โห20 นาทีขนาดนี้ Mega creep Mega creep มาแล้วครับพี่น้อง อย่างนี้จะเอาอะไร โอ้โห เลือดมัน โอ้โห โอ้โห 28,000 โอ้โห นั่นเลือดใช่ไหม แล้วเลือดฉันมีอยู่ โอ้โห 9,000 <laughs> เลือดน้อยกว่า creep อีก โอ้โห โอ้ my god โอ้ย นิ้วชาหมดแล้ว จบสักทีเถอะเพ่ ใช่ แน่นอน คงไม่มีใครกดยอมแพ้ตามฉันเลย นิ้วชา นิ้วชาชะมัด ทรมานจัดเลยครับพี่น้อง ทุกคนอาจจะเบื่อผมก็ได้นะ เพราะว่าโคตรยาวนานเลย กินเวลาสุดๆ ไม่เคยเล่นยาวขนาดนี้ มือนี่ชาแล้วเนี่ย ไบรอนก็ใช่ โอเค อีกข้างหายแล้ว แต่อีกข้างยังอยู่อยู่ โอเค กดยอมแพ้เลยดีกว่า ซึ่งมันก็น่าจะไม่มีใครตกกดตามฉันแน่ๆ กัน creep ก่อนก็ได้มั้งพี่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะให้กันแล้ว โอ้โห จะเต็มอยู่แล้วของเนี่ย ไม่ได้ไว้ใครนะ เพิ่มความเร็วในการนั้นนี่เฉย <laughs> ยิงว่าว เยี่ยม เมื่อไม่มีอะไรจะพูดนะครับ เงียบกริบเลยเรา โอ้ ไม่ดูกัน โอ้ ไม่ยังอยู่อยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ ขอพักมือก่อน โอ้ย ชาจัดๆ เลยครับพี่น้อง ปล่อยให้เขาจบไปเถอะ มากังกาคุ เราไม่ไหวแล้วเพื่อน ขนาดเฮเดยังกันบ้านได้ ทำไมมาก้าจะกันไม่ได้ ก็ไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ my god ป้อมแตก โอ้โห ว่าแล้วยังไงก็แพ้